สวัสดีครับวันนี้เช้าวันหยุดอากาศแจ่มใสนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เลยเข้ามาที่สวนมาถ่าย ต้นน้อยหน่าให้ดูนะครับผม น้อยหน่าแปลงนี้ได้ทำการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ นะครับผม เตรียมทำผลผลิตออกสู่ท้องตลาดครับ อันนี้เขาเริ่มติดลูกแล้วนะครับผม ผมจะพาไปดูลูก นี่ครับผม ลูกเขาอยู่ที่ปลายปลายนิ้วโป้งผมนะครับเนี่ย เริ่มติดผลผลิตแล้วครับ อีกประมาณสักสองเดือนกว่าๆนะครับผลผลิตจะออกสู่ท้องตลาด น้อยหน่าแปลงนี้จะมีอยู่สองสายพันธุ์ครับผมเป็นน้อยหน่าหนังกับน้อยหน่าฝ้าย ส่วนตรงนั้นจะเป็นลงเก็บผลผลิตนะครับผม เตรียมส่งออกจำหน่ายนะครับ ครับ แปลงนี้เริ่มปลูกเป็นเกษตรผสมผสานนะครับผมจะมีมะพร้าวน้ำหอมขนุนกล้วย มะยงชิด อะโวคาโด แล้วก็ฝรั่งกิมจูนะครับผม ปลูกแซมเข้ามา ครับผม ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับผมเจ็ดโมงเช้าอากาศเย็นสบายมากครับ แต่กลางคืนกลางคืนนี่ลมแรงครับผมมีลมแรง ต้องห่มผ้าครับ อากาศหนาวมาก กลางคืนเช้าเช้ามาก็ยังยังยังมีลมแรงอยู่ครับเนี่ยดูต้น มะพร้าวครับใบลมพัด ครับผม เดี๋ยว แปลงนี้ผลผลิตเขาเป็นลูกลูกโตเมื่อไหร่แล้วสามารถเก็บได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถ่ายให้ดูอีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมกับแนะนำวิธีการดู น้อยหน่าสองสายพันธุ์ระหว่าง น้อยหน่าหนังกับน้อยหน่าฝ้ายนะครับผม ครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องของตั้มลำตะคองด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผม ได้ถ่ายทำลงคลิป ให้ดูนะครับผม ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม